สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่อิพ่อเอ้ชาแนลนะครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อพุ้นนะ แกงหน่อไม้ส้มครับ ใส่กระดูกข้างหมู บางคนเป็นหยังก็คือว่าบ่ใส่ไก่ บ่ใส่ปลานะครับ ผมมักหมู ถนัดแบบนี้นะครับเนาะ เอาแบบนี้ล่ะ เตรียมมาเรียบร้อยเลย ฮ้อนละ เริ่มกันเลยพี่น้อง แกงเลย เอานี่แหละ บักพริกลงก่อนนะครับ สิคั่วใส่กันกับหมู นี่ ใส่หมูไว้บาดนะ เป็นดูกข้างครับ ผมมักดูกข้างหมู โอ้ ผักกระไดมันหลายเนาะ เอาใส่นำกันโลด นี่ มานี่สิเริ่มคั่วแล้ว ใช้เตาถ่านครับมื้อนี้ อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง หมุนก็ได้ หมุนก็ได้ มันบ่ถนัด นี่ ปรุงก่อนครับ ก่อนมันสิอันนั้น สิฮ้อน ปลา รสดี เสริมความนัว มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มานี่ ตะไคร้ใส่ลงไป คั่วหมูซะก่อนครับ ให้มันสุกหน่อย ปลาแดกครับ แกงหลายเติบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยาก หน่อไม้ส้มก็เอามาแต่บ้านนั่นแหละครับ ผู้เฒ่าเพิ่นฝากมา <laughs> หลังจากนี้ก็สิถิ่มไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้พี่น้อง โอ้โห พุ่นนะมันฮ้อนแล้วเด้อครับ ฮ้อนเลย อู้ หอม ครับผม ผมสิใส่น้ำลงไปได้บัดนี้เด้อ ให้มันอันท่วมหมูครับ ใส่น้ำลงไปมันท่วมหมู บัดทีนี้เฮา มันฮ้อนอีกจักหน่อย เฮาก็สิมาใส่หน่อไม้ส้มครับ ทีนี้กับผัก เป็นอันพี่น้องเฮา เรียบร้อย บัดนี้มันฮ้อนนะครับ กดบอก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  ฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ที่เด็ด เอาหน่อไม้ส้มใส่ครับ ใส่มือเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ นี่ โอ้ย หลายโพด ผมใส่บ่เบิดดอก คนลงยังไงครับ หน่อไม้ส้มนี่สุกง่ายครับ ว่าแต่เฮาเฮ็ดให้หมูมันสุก มาแซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง แกงจังซี่อยู่บ่ครับทางอื่น <laughs> ผมแกงแบบนี้เลย โอ้ย พอดีเลย ใส่ลงไป แม่บ้านผมมักครับ เพิ่นมัก จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาปรุงยังบ่ทันได้ให้มันอันนั้นหลายนะครับเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ส้มมันมีรสชาติ เฮาเลยต้องถ้าเอาหน่อไม้ส้มลงก่อน บาดทีนี้ ทิ้งไว้จักครู่ครับ แล้วสิมาเอาผักอันนี้ลง โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ เอาผักลงเลยนะพี่น้อง มันเรียบร้อยเลย นี่ นี่ เดี๋ยวกัน ปิดฝาหม้อไว้ไปเลยครับ เอาแล้วล่ะครับพี่น้อง มานี่ โอ้ เร่งไฟขึ้น มาเปิดเบิ่งดู <laughs> คือว่าเนาะ อื้อหือ ร้อย โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย ซิมเบิ่งเนาะ บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปสู่พี่สู่น้องกินเด้อที่นี่เด้อ เถอะ กูด่า หน่อไม้ส้มครับ ปันแม่ออกกินนำครับ ปันแม่บ้านกินนำนี่ เพิ่นมักแกงหน่อไม้ส้มครับ ได้การครับ แซ่บแซ่บแซ่บ อีตู่ ไป ไปดีครับ สิได้ไปกินละ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมโต๊ะเตรียมจานก็ได้พี่น้องเด้อ ต้อนพี่ต้อนน้องกินนี่ครับ แกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ดูกข้างหมูนะครับ